วันนี้ผมจะพาทุกคนไปวัดแห่งหนึ่งที่มีความเก่าแก่มากกว่า 100 ปี มีองค์ท้าวเวสสุวรรณเนื้อสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าขอพรอะไรก็ประสบความสำเร็จ และยังมีเศียรปู่ฤาษีถึง 108 เศียรกันด้วย ใช่แหละครับ นี่คือวัดสุทธารามฝั่งธนบุรีนั่นเองฮะ
หลายคนนั้นน่าจะรู้จักกันดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ซึ่งนอกจากองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยจะมีจุดไหนกันบ้าง วันนี้ตามฟรีไปเลยดีกว่าครับผมกับการมูกันแบบจัดเต็มกับ Community ฮะตามมาเลยฮะ
ทุกคนครับสำหรับวัดสุทธารามนั้นนะครับเป็นวัดโบราณที่สันนิษฐานฮะว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาฮะปัจจุบันเนี่ยสิ่งก่อสร้างอาคารเสนาสนะนั้นได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ พระวิหารและก็พระอุโบสถนั้นหันหน้าเข้าสู่คลองบางไส้ไก่ นั่นก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนั่นเองฮะวัดสุทธารามแห่งนี้เนี่ยบอกเลยครับว่ามีวัตถุโบราณมากมายครับหลายชิ้นถูกโจรกรรมไป ซึ่งสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือ พระพุทธรูปปางต่างๆ จานเชิง เครื่องไม้แกะสลัก เครื่องเงิน เงินพดด้วงเป็นต้นครับ
จุดแรกครับผมเราก็รับธูปเทียนกันก่อนครับโดยการที่ร่วมทำบุญกับทางวัดนะฮะนี่เลย ซึ่งพี่ฟีเนี่ยจะชอบ เตรียมธูปเตรียมเทียนนะฮะโดยเทียนเนี่ยก็จะมี2เล่มด้วยกันครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ในส่วนของเชิงเทียนเนี่ยครับผมจะมี2ด้านด้วยกันฉะนั้นปุ๊บก็คือเมื่อจุดธูปไหว้นะฮะ ก็จะใช้2เล่มนะครับผม เราจะ จุดวางด้วยกันนะฮะ จะเป็นคู่ๆก็ได้หรือว่าเราจะแยกเป็น2ฝั่งก็ได้ครับผม แล้วก็เดินมาที่ จุดไหว้นะครับตรงหน้าองค์หลวงพ่อฉิมนี่ก็จะมีบทสวดนะครับผมในส่วนของการสักการะองค์หลวงพ่อฉิมอยู่แล้วนะฮะ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็นำธูปเนี่ยครับผมมาปักในกระถางธูปที่ ใหญ่มากบอกเลยว่าเป็นกระถางบัวนะฮะเราปักธูปเลยครับผมปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะเราก็เดินเข้าไปกราบหลวงพ่อฉิมนะฮะ
และสำหรับความเชื่อนะครับของคนที่เดินทางมาที่วัดสุทธารามนั้นนะครับ มีความเชื่อว่าการได้กราบองค์หลวงพ่อฉิมนั้นนะฮะจะให้พรเรื่องของความร่มเย็นความเป็นสุข และก็ความมีสตินั่นเอง
เมื่อไหว้หลวงพ่อฉิมด้านในเสร็จนะฮะก็จะมีหลวงพ่อฉิมนะครับผมที่ได้ สร้างเป็นรูปเหมือนไว้ด้านหน้าครับแล้วก็จะมีแผ่นทองทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมทั้งหมด5แผ่นด้วยกันก็เลือกแปะได้เลยครับผมซึ่งแนะนำนะฮะให้มาแปะหลวงพ่อฉิมที่อยู่ด้านหน้าก่อนผมขออนุญาตแปะตรงนี้ นี่นะฮะ สาธุครับ แผ่นสุดท้ายครับพี่ซีจะเลือกแปะที่ระฆังอะ <laughs> ถือเคล็ดแปะที่ระฆังนี้ก็จะพูดถึงความ โด่งดังชื่อเสียงจะได้โด่งดังรายการเราจะได้โด่งดังนะทุกคน สาธุฮะโด่งดังปังๆไปด้วยกันครับ ซึ่งสำหรับด้านหลังนี้นะฮะก็คือเศียรครูนะครับที่ใช้ในการรำโขนนะครับแล้วก็มีการครอบครูซึ่งบางเศียรเนี่ยก็จะได้นำมาครอบครูให้กับผู้ที่เป็นลูกศิษย์นะฮะในช่วงของพิธีไหว้ครูกันด้วยซึ่งตรงในจุดนี้เนี่ยสำหรับ เหล่าน้องๆหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะนาฏศิลป์ต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะเดินทางมากราบสักการะณจุดนี้ด้วยครับคุณผู้ชม ถือว่าต้องสงบเสงี่ยมเหมือนกับเราได้เจอครู หลังจากที่เราไหว้องค์ปู่ฤาษีทั้ง108เสร็จแล้วนะฮะก็คือมาที่จุดไฮไลท์นั่นคือการไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณครับตอนนี้เนี่ยพี่ซีกำลังเดินทางไปที่จุดของการ ซื้อเครื่องสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ มีธูปสีแดงนะครับผมเทียนใหญ่นะฮะ1คู่นี่ครับแล้วก็ ดอกกุหลาบครับ9ดอกนะฮะแล้วก็ สำคัญมากครับผมน้ำแดงด้วยหลังจากนั้นปุ๊บทำยังไงต่อฮะเรามาเขียนเทียนสำหรับการเขียนเทียนเนี่ยนะครับก็คือง่ายมากครับผมเรานำเทียนที่เราได้มานี่แหละครับ ทั้งคู่นี่แหละครับ มาเขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดด้วยก็ได้ซึ่งเทียนเนี่ยจะสังเกตว่าได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีอักขระ เก้าย่ออยู่ตรงนี้ด้วยนี่นะฮะแล้วก็เขียนชื่อไปซึ่งให้เขียนทั้งสองเล่มนะฮะตอนเขียนเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอธิษฐานจิตพร้อมกันไปด้วยว่าแบบเอ๊ะเราอยากจะขอพรท่านเรื่องอะไรนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นนะครับจะมีความเชื่อเรื่องของการงานการเงินและก็เกียรติยศนั่นเองครับหลายคนฮะที่เดินทางมากราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยก็ได้พรกลับไปหลังจากนั้นปุ๊บนะครับก็สำเร็จดังตั้งใจมาไหว้องค์ท่านอีกครั้งหนึ่ง
ท้าวเวสสุวรรณนั้นครับถือเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ทิศเป็นอธิบดีแห่งอสูรเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาและเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์มีหน้าที่รักษาทิศเหนือครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยฮะยังปรากฏอยู่ในหลากหลายความเชื่อทางศาสนาแต่ละที่ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวนของอินเดียใต้ พระสัมภละของทิเบต หรือตัวเหวินเทียนหวังของจีนนั่นเองทำให้ท่านเป็นองค์เทพองค์หนึ่งที่เป็นที่เคารพนับถือในหลากหลายประเทศ และที่วัดสุทธารามแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งพิกัดความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณเพราะความยิ่งใหญ่และสัมผัสได้ถึงความขลังน่าเกรงขามทำให้ผู้ศรัทธาต่างมาการันตีถึงความศักดิ์สิทธิ์และพรมงคลที่ปรากฏให้เห็นแล้วจากผู้รับพรและกลับมาถวายเครื่องบูชาจากทั่วทุกสารทิศ
และสถานที่แห่งนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลอมรวมแรงศรัทธาของผู้คนเอาไว้ครับสุดท้ายฮะก่อนไปครับผมขออนุญาตล้วงกิมมิกนิดนึงก็คือการล้วงไหองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ซึ่งพี่ฟีได้แล้วนะฮะ3เลขด้วยกัน โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ก็เลขนี้ฮะ อ่ะโชคดีมีความสุขนะครับ
ดู Community เสร็จ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดสถานที่มูเด็ดๆ ครั้งต่อไปจะไปมูกันที่ไหน รอติดตามกันนะครับ